ก็ผมคิดว่าเรื่องการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศเลย วันนี้เราเดินทางมาไกลพอสมควรแล้วสำหรับการกระจายอำนาจ และก็ประชาธิปัตย์เชื่อมั่นว่าถ้าทำให้ท้องถิ่นเข้มแข็งเนี่ยประเทศไทยเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์จะเดินหน้าเรื่องการกระจายอำนาจ และก็จะดูแลองค์กรปกครองท้องถิ่นให้มีความอิสระมากขึ้นในการบริหารงานหรือว่าทำภารกิจของตัวเอง แล้วก็ในที่สุดเนี่ยให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ย มีพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นในการที่จะกำกับหรือดูแลหรือการมีส่วนร่วมในชุมชน นี่คือสิ่งที่จะสร้างความ ไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดว่าองค์กรปกครองท้องถิ่น คือองค์กรที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน องค์กรที่จะ รับปัญหาพี่น้องประชาชนไปแก้ไขเป็นประการด่านแรกครับ